คุณรู้ไหมว่าหลังจากเรียนมหาวิทยาลัยไป 4 ปี มีงานวิจัยพบว่า 1 ใน 3 ของนักศึกษาแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรที่จับต้องได้เลย แล้วทำไมรัฐบาลอเมริกันยังทุ่มเงินกว่า 80,000 ล้านดอลลาร์ทุกปี เพื่ออุดหนุนระบบนี้ เบื้องหลังใครบางคนกำลังบอกว่านี่คือการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษ
Your parents think that success is getting some stupid piece of paper when there's millions of dollars waiting for you to be made. Millions.
But is that college being dishonest? Is that because
Yes, of course. First of all, it's scamming you on the price. You guys are paying way too much money to be here. You're here for too long. You guys could get what you need in literally a year and a half.
ชาลี เคิร์กชี้ว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่เครื่องจักรผลิตความรู้ แต่แท้จริงมันคือธุรกิจที่มีคนรวยขึ้นเพราะค่าเทอม ในขณะที่นักศึกษาหลายล้านคนต้องจ่ายหนี้การศึกษาย้อนหลังหลักแสนดอลลาร์ คำถามก็คือสิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าจริงหรือ สำหรับใครที่คิดว่าค่าเทอมที่จ่ายไป 4 ปีคุ้มมาก เอาความรู้ไปใช้งานได้จริง กระซิบมาบอกชื่อกันหน่อย